คนไทยกากไร้สัตว์แม่งมาทำเกมค้างเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ย
คอมกูเองแหละเพื่อน
ความจริงแล้วนั้นโน๊ตบุ๊คไอ้บุ๊ค RTX 4090
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงรู้ได้ไงว่ามันปิดมาตั้งนานนะนี่
โอ้โห
i5 Gen 3
ฮะ
โอ้โหไอ้สัตว์
<laughs>
ความสมดุลนี่คือเหี้ยอะไรครับเนี่ย
ขวดจัด โอ้แหลกเกินร้องเลย
โอ้กดผิด
เฮ้ยมัน set line up มาว่ะเอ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 ้ย
เว้ย
B B B
นะครับ
วางแล้วด้วย
โอ้โหเย็ดแม่
เฮ้ยเฮีย เฮ้ยกระตุกกระตุก
แฟดออกไประวังเด้อ
เฮ้ยกระตุกอะไรเนี่ย
มาครับ อุ้ยไอ้เหี้ยสามตัวเลยเหรอโอ้โหเย็ดแม่
<laughs> อยู่ไหนอะ
อยู่ล่างฝั่งซ้ายอ่ะเอ้ยฝั่งขวา มันอยู่หลืบนั้นอ่ะสามตัวเลยเว้ย
เฮ้ยกูค้าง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 เพื่อนกูค้าง
เฮ้ย
เฮ้ยกูยิงอะไรเนี่ย
กูค้าง <laughs> ไอ้เหี้ย คอมกูค้างไปแล้ว
What the fuck
แล้วแม่งโดดลงไปให้กูเองด้วยนะไอ้เหี้ย แม่งกลับมาตอนกูยิง
กูเห็นอยู่ๆมันก็ถือปืนอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเอาเกิน
ไม่เอาได้ไงอ่ะปืนแม่งจัดอ่ะแล้วแบบแม่งโถมเข้ามาพร้อมกันหมดเลยอ่ะ
มันบอม drop ด้วย
เออ
มันเทิร์นถอยไปแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยขอกูเก็บปืนก่อนเถอะ
แตกหนึ่ง แหลกๆก็แตก โอ้ยแหลกๆก็แตก
แค่นั้นแหละ
มันบุกเอแน่รอบเนี้ย
ถ้าไม่มาพี่ มาจริงมาจริงมาจริง
มาจริงมาจริงไอ้เหี้ย
มาจริงมาจริง กูเนียนกูเนียน
เจ็ดลบ26นะครับ
อุ้ยเหลืออีกตัวนึงไอ้สัส <laughs> ไอ้เฮียโฟงมันเดินดุ่มๆไปเลยเฮียกูยังเดินดูไปเลยจะมาไหมวะ
เออ บวกหมดอ่ะบวกหมดไม่สนลูกไผ
คืองงจัดอะ
กูเลยฮะกูเลย
เป็นกูใส่สุดจัดอะ
โล FPS ขึ้นมุมบนขวากูและตอนเนี้ย
ขึ้นขวาบนกูเป็นรูปไฟคืออะไรวะ ระเบิดหรือเปล่า
<laughs> คอมจะระเบิดแล้วเหรอ
ไอ้สักพักไอ้เหี้ย สักพักไฟลุกที่คีย์บอร์ดไอ้เหี้ย
นี่ไงโดนไปดิ
เอาเกิน
เฮ้ยใครแฟดกูเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ย sorry sorry
โดนหมดโดนหมด
โอ้โหเกือบตุย เลย
sorry bro
เอ้ย ปืนเปลี่ยนเอง
มัน warp ไปไหนอะไอ้เหี้ยมัน warp ทำไมวะนะ
ตอนนี้กูต้องตีไข่แตกแล้วไอ้สัสไม่งั้นยาวๆแน่กูศูนย์เนี่ย
โอ้ยอมแพ้ซะแล้วอะ
เอา
อะไรเนี่ย
วางแล้ววางแล้ว
แฟดให้
เฮ้ยตัววัด
ลดลง
ตัวหนึ่ง
อุ๊ยไอ้เหี้ย
ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ฟีนิกซ์-60 ฟีนิกซ์-60
เฮ้ยเอาดิเอาดิเหี้ย
อ๋อไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นเลย
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยไม่ได้เล่นเลย
เปิดราวแรก เพื่อนกูกระแทกไปแล้วสี่
เออเก็บสี่เลยเหรอเปิดโปรแล้วไง บอกว่าคอมกระตุก
กูบอกแล้วมันใช้4090ในเหี้ยแล้วร้องคอมกระตุก
เฮ้ย ดุกจริงกระตุกจริง
โอ้ มึงหลุดปะวะทำไมกูหลุดวะ
เฮ้ยไอ้บุ๊กโปรไอ้บุ๊กโปร
ไอ้เหี้ยกูหลุด
หลังหลังเฮ้ย
เฮ้ยเหี้ย
โหเกือบละ ตีเหรอ อุ้ยไอ้ที่นี่มันมาล่อกูอีกอะมันเป็นอะไรเนี่ย
อ้าเหี้ยชิบหายแล้วช่วยด้วย โอ้โหไอ้สัส
ตุยไปเลย
เอครับเอ
นี่ครับกำลังไป
เอ็กนิวบนนี้
ของแท้ของแท้อุ้ย
นี่ไงของแท้
มันให้กูเม็ดเดียว
อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยไอ้สัตว์ก็โดนแฟดไอ้เหี้ย
อุ้ยเลน่า-80ไอ้ซัด
อุ้ยไอ้เชี่ยนี่อะไรเนี่ย
อย่าบอกนะ
วาร์ปไปเฮฟบนไม่ไงแล้ว
เรียบร้อยโดนเลย
เฮ้ย
ไอ้เวลหนึ่งเอาจัดเลย อ๋อเนี่ยเอากูยิงไม่โดนด้วยเอา <laughs> ไม่มีใครเห็นเนาะไม่มีใครเห็นเนาะ
เอ้ ย โอ้โห
<laughs>
ดูกันหมดไอ้เหี้ย
คุยเหอะไอ้สัตว์
เหลืออยู่สองคนด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ย สกินแม่งกังให้ยิงไม่โดนเลยกูไอ้ที่นี่ไม่ชุบนี่ไอ้ที่นี่ไม่ชุบ
อีนี่แม่งก็ใช้อยู่ปืนเดียว
ที่นี่ไม่ชุบไอ้ที่นี่ไม่ชุบ เว้ยชุบเถอะวะ
โอ้โหเดินเข้าน้ำแข็งตายห่าทีนี้
มึงเก็บไปข้อตอนตายเลยเหรอ ไอ้เหี้ยนี่ดวงดีนะมึงโผล่ขวาดิสัตว์
กูมี Vandal กูมี Vandal
เฮ้ยแกโก้-80อยู่ข้างใต้ใต้เฮเว่นสวยครับ
โอ้โหเพียบ เพียบ
เพียบไหนอะเพียบไหนอะน้อง
เพียบ
ไหน
สแกนไปก่อน อ๋อ
นี่ไงมีละ
โอ้ไอ้เหี้ย
ข้างบนข้างบนข้างบน
เฮ้ยโอเศษ-99สวยครับ
โอ้ไม่ทันแล้วมั้งเนี่ย
ทัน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 
ไปแล้วกู ใช่หรอ
ไอ้เหี้ย
ทันเฮียอะไรวะ
โอ้ยไอ้เหี้ยอะไรวะทันวะ
ตายแล้วไอ้เหี้ย บีมาจริงบีมาจริง เอ้าเซอร์ไพรส์เจอเลยโฟกกูขวาขวาขวา เฮ้ยไอโฟกเอาจัด
ไม่ไงแล้ว
เอ้ยเอ้ย
อีกตัวอีก
เฮ้ย
ไอ้เหี้ย
ตัวขวาในลึกลึกลึก
ข้างหลังสุดอยู่ข้างหลังสุด
โอ
โอ้โห้
ยเหี้ยแม่งเมาช้าหันไม่ทัน
เข้ามาแล้ว
เฮ้ย bomb drop bomb drop
แตก
โอ้โหคุย
โอ้โหไอ้เหี้ย
<laughs> มามิดกันหมดเลยทีนี้
<laughs>
มามิดหมด
แค้นเนี่ยแค้นจัดอะ
คาใจคาใจ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรครับอะไรครับ แตก
ใช่ครับ
โอ้
นี่
<laughs>
แตก
ฮะลาดลาวแล้วเหรอ ซื้อออฟเลยนะมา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 
เนี่ยมันจะถึงตาของเราแล้วเว้ย
ซื้อออฟมาเลยมามากูวัดเลย
เราเก็บออฟเลย
ไม่เอาแบบ อ่า
<laughs> ขายปืนทิ้งดีกว่า
อ่า
<laughs>
ได้เล่น แต่
บอกใหญ่บอกใหญ่ หลบไปพี่บอกใหญ่
สแปมมันน้องสแปมมัน ไอโอเมนวาร์ปไปไหนอ่ะนี่ไงเนี่ยที่บุกซ้ายบุกซ้ายมึงบุกซ้ายมึง
เออกูรู้แล้ว
นี่ไง <laughs> มึงไม่ไปสักทีกูกลัวจัดเลยเนี่ย ไม่มีใครมาขึ้นมาข้างบนได้หรอกเนาะ
ไอ้ศพกูมีแวนดอลนะ
นี่ไงเฮียเลน่าอยู่ข้างบน เลน่าอยู่ข้างบนมองมาแล้วเอาดิเอาดิเลน่าดิฟดิ เลน่าดิฟ เดี๋ยวเจอ line up กู คุย
ไม่เหรอมี line up ด้วยเหรอ
เออ เห็นในเอหมดเลย อ่ะ
นะ
เบาไปดิ
เฮ้ยเอาเกิน
อ่า ทะลุเหรอ
ไม่รู้ยิงไปก่อน
<laughs> วิ่งไปไหนอะน่ะ
เฮ้ยเนน่าอยู่ในไซต์
นี่ห้านัดพอไอ้เฮีย
<laughs>
มึงว่ารอบนี้มันโถมเอป่ะ
ดูทรงน่าจะใช่
ไปซีไหมล่ะ
เดี๋ยวเราฉีกเลยเหรอ
มีตัวชอบวิ่งมาหลอยได้ไอ้เฮียฟีนิกซ์เนี่ยวิ่งมาตัวดีเลย นี่ไงปลามาละปลาไฟมาละ มาละมาละมาละ
เอาเลยเดี๋ยวกูรอคิวให้
มาดิเฮ้ย
สี่กระบอกอ่ะ
<laughs> ไม่มีใครไปเลยนะ
<laughs>
กูสินะแต่กูดันไปเอง
ดูขวาด้วยนะเว้ย นั่นไงกูว่าแล้ว
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันอยู่นี่
โอ้
ดูขวาด้วยนะเว้ย
โอ
โอ้โห้
เรียบร้อย
มึงพูดปั๊บโดนปุ๊บเลยไอ้ซัส
โอ้ย
เพื่อนกูบรรจงจัด
นะครับ
ไปเลยเพื่อนเดี๋ยวแป่นให้
กลัว
มันอะ
ได้เดี๋ยวจัดให้
เฮ้ยมึงจัดเลยเหรอ
เออ มาแน่มาเชลหรือออฟวะ
แปดอีกลูก หนึ่งสองสามไป โอ้โหโดนแปดไอ้สัส
มันมาเชลหรือออฟวะไอ้เหี้ย เฮ้ยโอเมนโอเมน ว้าว
ผมดูหลังแป๊บ โอ้โหยิงซะหัวกูสั่นเลยเฮีย
เอโก้-56ละ
อู้ไอ้เหี้ยลูอีดอกสัตว์นั้นมันนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะไอ้เหี้ยมันนั่งย่ออยู่ตรงนั้นน่ะไอ้สัตว์กูโผล่ไปไม่เจอคุยเหอะมุมคุยอะไรมันวะมุมอร่อยเหรอ
เออ เออ
ไอ้เหี้ยแล้วแม่งยิงขึ้นมาด้วยนะไอ้สัตว์โคตรเหี้ยเลย
งงจัดเลยอีดีเสียงหาย เกือบตายไอ้เหี้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ
เอ้ยมามามา เออถอยมา
อืมตรงไหน
ระวังหลังนะเพื่อนระวังหลังนะระวังหลังมานะ โอเมนอะ
โอ้
โอ้โหไอ้บุ๊กหันปุ๊บตายเลยไอ้สัตว์
<laughs>
<laughs> ไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
สโมกไปแล้ว
ไอ้บุ๊กหันปุ๊บไอ้บุ๊กตายไอ้เหี้ย
เออ
ไปซีดีกว่าไปซีดีกว่าเอ้ยไม่นี่นี่นี่ อันนี้นี่นี่กระลาดเข้าซีเนี่ย ไอ้ยสองตัวนั้นมันรู้เลยอ่ะ
อืม
วิ่งไปเลยแบบไปเลย
เฮ้ยวาร์ปวาร์ปวาร์ป
เอ้าไอ้เหี้ย
ข้างบนไอ้สัตว์
ไม่
มันเอ๋ออะไรวะเนี่ย
สี่กระบอกไอ้เหี้ย
ไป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 
กูฟัด
เฮ้ยเฮ้ย
สอง
ลองไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ย
วอ
อับสารต่อครับ
เวอร์กูที
เฮ้ยอยู่นั่น โอ้โหมาแล้วโอ้โห
โอ้ไม่ตายวะเออสวยโคตรโล
โอ้โหอีนี่วางเฉย
โอ้โอเมนทำอะไรอ่ะ
เฮ้ย
สวยมากเลย
ได้เล่นต่อ
ไอโอเมนตะกี้โคตรหลุดอะไอ้ฮะ เออกูยืนรอดูดิมันจะวาวขึ้นมาตรงนั้นอีกไหม
สวยจัง
นี่ไงมาจริงมาจริง
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยตรงนี้โอ้โหมันให้กูเม็ดเดียว
อุ๊ยสัตว์หายละ
เฮ้ยใครชุบใครชุบกูใครชุบกู
ซ้ายซ้ายไอ้โฟะ
โอ้โห เบิ่มเบิ่มอ่ะกระบอกนี่
อเปอเรเตอร์ออเปอเรเตอร์